สวัสดีค่ะ มีใครกินมันหมูเหมือนบ้านนี้ไหม กำลังซื้ออันนี้มันหมูนะคะ ซื้อมาจากตลาดนัด โลละยี่สิบ แต่ก่อนเขาขายให้โลละสามสิบบาท ซื้อบ่อยเป็นขาประจำเลย ซื้อทุกอาทิตย์ เดี๋ยวนี้เขาก็เลยขายให้โลละยี่สิบบาท สามโลห้าสิบบาท ถามว่าคุ้มไหม คุ้ม คุ้มมาก ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องไขมันอุดตันเส้นเลือดนะคะ เป็น เป็นน้ำมันดีเลยอันนี้ น้ำมันเริ่มออกมาแล้วนะคะ เจียวไปไม่ถึงห้านาทีเลย วันนี้ได้มันมาดีมาก ส่วนอันนี้เป็นหนังหมูนะคะ ที่ทางร้านเขาแถมมาให้เยอะมาก ประมาณสองกิโลได้ก็เลยทยอยทำ ต้มไว้ก่อน ต้มหนังหมูเหมือนหนังหมูแก่ๆเลยอะค่ะ มันแข็งมันเหนียว ต้มนานมาก ต้มให้เปื่อยแล้วก็จะเอามาทอดด้วยกัน จะทอดเป็นแคบหมูนะคะ อันนี้ มันก็จะมืดๆหน่อยนะคะ เพราะว่าทำตอนค่ำแล้ว นี่นะคะก็จะใส่หนังหมูรวมไปด้วย แต่เขายังไม่พองหรอกค่ะวันนี้ ต้องแช่ให้เขาอิ่ม เอ้ย อิ่มน้ำมันสักคืน พรุ่งนี้ก็เอามาทอดอีกรอบนึง แค่นี้เราก็พอแล้วนะคะ เพราะว่าเจียวนานกว่านี้เดี๋ยวน้ำมันจะไหม้ด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจียวต่อเราเอาน้ำมันออกก่อน เพราะว่าเราจะใช้น้ำมัน ปิดไฟแล้วเราก็แช่ไว้ในกระทะไว้เลยนะคะ พรุ่งนี้เราค่อยมาเทน้ำมันออกก็ได้ หรือไม่งั้นก็จะมาทอดต่อ ถ้าใครจะทอดแบบหนังหมูกรอบๆนะ แต่ว่าของอ้อมจะทยอยทอดทีละน้อยนะคะ ใช้น้ำมันน้อยหน่อย เพราะว่าเน้นน้ำมันเอาไว้ใช้ <laughs> เห็นไหมคะ หนังหมูก็จะเริ่มพอง อันนี้คือเป็นในส่วนของหนังหมูนะคะ ส่วนน้ำมันอ้อมก็แยกออกแล้ว เดี๋ยวเรามารอกรอกขวดกัน ส่วนกากกับมันแบบนี้นะคะ เราก็แยกกันไม่งั้นมันจะชื้น เพราะอันนี้เขาจะไม่กรอบเนาะ จะไม่กรอบ อันนี้เราไว้ให้ ให้หมากับแมว หมาหมาหมาจร แถวบ้านเยอะ อันนี้ก็เป็นแคบหมูที่ทอดไว้นะคะ สภาพก็จะเป็นแบบนี้ หน้าตาน่ากินมาก กรอบเลยค่ะ ส่วนอันนี้คือน้ำมันหมูที่เราแยกจากกากหมูไว้เมื่อวานนะคะ อากาศเย็นหน่อยเขาก็จะขึ้นไขแบบนี้ แต่เวลาใช้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามากรอกใส่ขวดไว้ใช้กันนะคะ
นี่เลยค่ะที่กรอกขวดแล้วนะคะ อันนี้เราก็ในเหยื่อเราก็จะเอาไว้ทานข้างนอก อันนี้ส่วนที่เหลือเราก็เก็บไว้ เก็บไว้ทานรอบต่อไปนะคะ อันนี้เราจะไม่ทำทีละเยอะๆนะ เพราะมันจะเหม็นหืน เรา เราแค่ทำพอทาน เป็นไงคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องเรื่องเล่าในบ้านด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ